นวัตการครับอาจารย์จรเญ่พอนครับเจรเญ่พอนพี่บุญผ้ารวยเนาะบุญผ้ารวยครับบุญผ้ารวยกับพิมพ์งานเนาะสุขคนเนาะเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะม้ามือนีเนาะม้ามือนีกับว่าเอาเรื่องนักวจารย์แล้วเพราะว่าอมีวงหนเพื่อนโทษมาบอกว่าเรขอาจารย์เขาสามงวดเลยเดี คันผมว่าผมว่าตามหลายงวดเลขอาจารย์เขาโอ้ผมเสียดายอยู่ด้อาจารย์ครับก็ว่าก็คิดโทษหาอยู่โทษหาพี่บุญอยู่ครับอ่ากับพี่บุญก็บ่กใครว่างเนาะงานหลายเนาะผมใครว่างเดี๋ยวนี้้าสั่งเขายากนะซอยกระจ้าเห็นไม่ได้วมันตัวกันใกล้ดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมเพิ่นเริ่มทุบนะเพราะว่าพญานาคเพิ่นอ่าเพิ่นสั่งมาซีเปีเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาซีเปีเฮ็ดเข้าโค้งไว้ มันหลายปีมันก็แต่งตบปูนแห้งๆของเอาอบไปบางๆนี hey, so ่ยัง to ่ใส่เก็บมันบ่ล่ะมันแห้งบัดไม่เพราะยานาคอยู่หันเพิ่นว่าใส่เก็บอยู่ดิฮะเพิ่นให้เก็บอยู่ดิยู่หันอยู่ใส่หรอยู่พูดเรี่ยวแม่นบ่เออเพิ่นบอกมากนี่เก็บดิแม่นบ่แม่นโอ้เนี่ยเห็นวะตันว่าวแดดนั่นลถที่อาจารย์ก็ไรย่าเฝ้าว่าผมสี่คนชิ้งลูกเดี๋ยวจะเฝ้าว่าวนี่กิมเป็นเก็บหกสามกับโบลูเขาหรอนี่นี่แหละประมาณนี่แหละอ้าอาจารย์ร่อง อันเบิ้งให้แน่ว่าเปลี่ยนแต่แล้วแต่ทัวบ่พญานะกจองหลูกจององค์ที่กนั่งปั่นอยู่นี่แล้วอยู่เนาะแล้วคันนี้พี่บุญูยน่ะแล้วโอ้สาตุให้มันแล้วมันทัวในตัวผมอยากให้แล้วอยากทัวอยากมาเหยียดอยากว่าเอื้อนคนมาเสียทีแห่อาจารย์โมเนอย่างนี้เดี๋ยวนี่สาธุสาธุสาเหตุที่สีได้อ่าสีได้ขยายวัดออกไปเนี่ยสาเหตุเกิดจากยังอาจารย์เกิดจาก ทีนี่เนาะมันเป็นที่ผักสงเนาะครับผมเป็นป่าชุ่มชุ่มนังสีนเนาะโอ้ความหมายเป็นอ่ามันเป็นของป่าไหมของป่าไหมครับของหมู่บ้านนั่งสินะครับผมบ่สามารถที่ว่าจะทําวัดได้ความสามารถที่จะจดทะเบียนเป็นวัดได้จ้าครับผมแต่ว่าขั้นเอาซื้อที่ออกไปแล้วนี่คือสามารถจดทะเบียนได้นั่งสินครับผมสามารถสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้นั่งสินะโอ้โอ้นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่พระอาจารย์ยังบอยเหตุ อีหยังที่มันเปลี่ยนถาวรนให้มันชัดเจนหอวงนี้จังไหนก็ว่าถึงเฮตดถาวรน,นี่มันก็อยู่ได้อ,อยู่ได้เพิ่นก็นให้อยู่แต่ว่าเปลี่ยนวัดบ่ได้ใช่ไทยแบบข้ามโนท่านเห่ะครับผมอันเดียวกันเหรอโอ้มันเปลี่ยนจังสันจาผมว่าอยู่เปลี่ยนจังไหนก็จสียด้เสียทีเสียทางเติมขึ้นมาเนาะ่าสนดอกมันเปลี่นปลาสงวนเป็ี่ยนปลาสงวนครับปลาสงวนเนาะครับผมเพื่อเฮ้าอยากสร้างไอ้โบสถ์เนาะ ครับผมสร้างโบสถ์มีบุญใหญ่ดีเนาะโบสถ์กันได้สร้างได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกันเนาะครับแต่เดี๋ยวใส่เอฟซีแหละเนาะอยู่ทางไก่เนาะครับบริเวณต่างประเทศก็ได้เนาะเมืองไทยเท่าก็ได้เนาะครับผมเพิ่นเพิ่นสี่คล้ายไรปนใดนะที่อาจารย์ที่กับประมาณสี่สิบก็ไล่เนี่ยอู้หูคือสี่ไรเฮ็ดยังไงขี้ย่างอ้อมมัน กเ,เหตุง่ายๆบุรณะเนาะเหตุเป็นว่างบุรณะเนาะใครไม่นี้กโอ้ยครับเอาจากสองสำลีมันนี่กับสี่พ่อมีสัตว์ห้ามาซอยอยู่อาจารย์กระทอดจี่ทิพย์ไรที่ิพย์เฮ้าทั้งไหนเอบฟซี่ก็ไดเขาค่อยๆซื้อไปเนาะโอ้ค่อยๆซื้อไปซื้อไปเจรอะไเรไเจรอะไเรเติมไปเรื่อยเนะะครับผมแล้ววันนี้ก็อะไรมันใหญ่ห้างวันนี้จ่อาขาว่าเราที่อาจารย์วันนี้ผมราว่าทีา่ฐานวัน เลขสามวดที่ผ่านมาเนี่เป็นเลขจังไนเลขนิมิตบอกถึงเลขได้มากจังไรอาจารย์ไฟถูกแม่สามวดเออครับผมถึงกับเป็นเลขนิมิตครับผมเพราะว่าตีสองเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยจะมานั่งมานั่งสมาทีนั่งเพราะว่าครับผมจะเป็นเป็นคิตของผมเล่งสินะครับผมเรื่องคิดของอาจารย์เล่นสินะครับผมตีสองหรือตีสามต้องมานั่งนั่งจนถึงตีห้าเสียนั่งสงบสงบสงบอยู่น่ะลืะนั่งไปนั่งมากกมีคนมาเว้เนาะ มาแซวกันเนาะผู้นั้นกระโ่จังสี่ผู้นี้กระโ่จังสันสินะในนี้มีทันได้ยินเสียงสมอจังได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วมันก็แกล้งไปอย่างนี่สินะครับผมสําหรับบุคคลที่บ่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ครับอหรือข้าราชกาท่านได้นั่งนี่ท่านนั่งไปค้าคๆนี่มันก็จะแจ้งบอกดอกมันก็จะเห็นทันเห็นนี่ดอกใช่ไหมมันแบบว่า รู้ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับโอ้โหด,ด้วยตัวเองเอาเอายังไงมาเปลี่ยนเรื่องของจิตครับผมเน่าครับเรื่องของจิตครับผมแล้่อวันนี้เพิ่นมาว่าจาังจังี้อาจารย์เอ่อกลุ่มแหลกเพิ่นกะว่าเพิน่นกะนั่งเชี่ยวกันนี่แหละนี่นตาเนี่ยแหละเพินน่นอนบอกว่า,วาเอเอเลขมาเดอ้อเลขกหนึ่งหาเปีวางสิหรอกเลขกหนึ่งหาเปียกไม่ไม่ถึงวันนี้เฮื่อนแล้ววดนใดอาจารย์งวดนี่แหละครับงวันประทศหนึ่งนี่แหละมีงวดนหนอาจารย์ เออได้ยินหนข้าเจ้าว,ว่าทีพวามสามตัวองวดใดท่นอาจารย์เออหวดที่ผ่านมาสามตัวแตกหมือน,นี่เขาเจ้าว่าก็คล้ายๆกันนี่แหละแบบเดียวกันนี่แหะครับผมข้าวคนมาบอกสูฟังนี่แหละเพิ่นก็บอกว่าห้าแปดสามวาง,วางผมไปยุย่งใส่หึเออพี่บุญก็สั่งพญานาคอยู่ลิ้นอกเพชรบุญเพชรท่านอยูขึ้อกันนั่นแหละเนาะเสียดายเด้อวางว่าเนอยวันนี้ ว่านี้กับเพื่นเพื่นว่าอังสันวะเพื่นกับว่างสันเพื่นเพื่นว่าตัวใดก่อนจันเพื่นว่าหนึ่งหาแปดหนึ่งหแปดกลุ่มหนึ่งเด้กกลุ่มหนึ่งเอาเฮ้ยจะกลุ่มแล้วเนี่ยนี่อาจารย์ก็สวงสิร้ายตวแ่มีสองกลุ่มโอ้มีสองกลุ่มเท่านับสองใจได้อยู่จางล่าง่่ไปอีกกลุ่มหนึ่งแล้ววางสิมเปอร์เนเาน้ำแนยเปอร์เซ็นเตครับเจ็ดหกสามหรือวางสิล่ะเขียนเขียนไว้เขียนหกสามกับหนึ่งหาแปด มีสองกลุ่มอยู่ในนิเวศน์มนา,มาโซเลกันแม่จะตถีเป็นพุ่มเป็นยังเนี่บอกอาจารย์จัประมาณนี้แหละครับคิดว่าเป็นพุ่มหรือเป็นเทวดาเพิ่นยงสินะเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดมาส่างอยากให้มาเสียที้ให้ววแล้ววฮะแล้วก็ห้องเพื่อนอี่บอกว่าเออเลขล่างหาสองเด้อวางสจห้องกินเลยแมนเอาหาสองกำเนิดเลขล่างมาเสนอโอ้เอาว่านี้นเราะคาดแล้ว<อ> วัดงวดหวัดงวดบุญพระรวยมาหอนเปลี่ยนเชิงไหนเนาะแบบนี้เนาะตาเอฟซีไปเชิงไหนอีกเนาะผมต้องกาผมบ่าเขาว่าเจ้าผมได้ยินข่าวที่บอกว่าเลขอาจารย์วัดตาเขาแล้วเข่าสองสมวดติดตัวกันมาแล้วว่าอัจนผมก็เลยว่าโอ้ยฮาอากาศปหา้หานาอากาศไป้หาออนอาจารย์ก็น่าเจ้ากับว่ามันกกะไกลเถอแบบนั้ว่าใครได้เขามาจักเกียแบบนี้แบบนี้ผมมันได้ไปเลที่อาจารย์ มันมันบ่ได้สิหาบาทสิบาทไ,ไ่ได<ม>้เดี๋ยวนี้มันใบละร้อยสิบบาทพูน่นละลอตเตอรี่นะอาจารย์ใบ<ม>ละร้อยสิบบาทเดลินอโอเดี๋ยวส่มกล้องให้เอฟซีบางยังไงก็ได้อาจารย์ขอตรวจนะครับุ่มกล้องให้เอฟซีเพื่อนสีได้เห็นชัดๆวดกีิมานี่เพือ่อนขีได้มากสื่อที่ขาวัดแต่ว่าเพื่อนว่าสื่อที่ขาวัดจะดีดีอาจารย์ ผมเดินไายเฮ็ดบุ่นอยู่นี่ไปวัดนั่นวัดนี่นนยังบ่มีโอกาสได้ซื้อดินเป็นของวัดดิยังบ่มีโอกาสได้ซื้อดินเป็นของวัดมีแถวนี่ล่ะจะได้ซื้อดินเป็นของวัดน่ไฟฟ้าเห็ดย่งไฟฟ้าไฟฟ้ากัย่งมันเฮ็ดนี่แล้วกำลังเดินเสาไฟมาเนี่ยโอ้เอาเสายังบ่มีไฟฝ้าบ่วัดเท่าไหร่าจานะ้งแล้วก็ต้นละพันแปดต้นละพันแปดเสาไฟฟ้านี่ะ ผู้ใดเห็ุไฟฟ้าเนี่ยสว่างสวัยที่ชีวิตนะอาจารย์นะสว่างสันหลังกระลังมือเนี่เขาถึมาตั้งเสาแล้วมือมาตั้งเสาตอนนี้งบประมาณพ่อต่อว่อาจารย์กังบประมาณกัมาเรื่อยๆครับผมโอ้มีผู้มาเรื่อยๆอยู่คเอฟซีเก่าที่ใคยซอยเหตุใจสั่งเนาะเป็นก็ซอยมาเรื่อยๆยืนมาเป็นกะซอยอยู่ครับเป็นกะยี่ต้นเนาะครับผมครับจัะไมาใส่เพิ่นนั่นไหะเนาะครับผมจะเข้าจิตใส่ผู้ใดเลยใส น่าโน้มมาแล้วครับผมเอาจังสีทีอ่าอาจารย์มาหน้ให้ผมเฮตุพญานาะกทั้งคุณแล้วกอนขันแล้วแล้วผมกับสีมะซอยอ่าั้งอาจารย์ซื้อที่ซื้อทั้งเขาวัดนี่แหละอาจารย์เด้อสาธุสาธุครับผมแต่ว่ากับว่ามันอ่าตัวผมผู้เดียวดอกผมสีมาเปลี่ยนสะทานบุญบอกบุญในเอฟซีจังสีนะเนาะวันนี้ผมจีสรุปตัวเลขนี่วันนี้มันไหลหน้าที่แล้วเอฟซีขาเจ้าสให้ผมในวัน อราบวันนี้ขออนุญาตสรุปตัวเลขในส่วนของอาจารย์วัดปลาเด้อพ่อยี่นองเนื่องจากว่าสามงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวตรงก็คือห้าแปดสามเลยดิอ่าก้านานั่นจะเขาสองตัวนะอาจารย์นะเขาซีเขาซีเขาเขาได้สองตัวแล้วก็ถามปีงวดนึงเพิ่มหนึ่งเกดหนึ่งเกตกับหาสามครับผมอ่าอะไรมากเลยว่าเลยตั้งแต่อาจารย์ไปเดินทุดงยุ่ทั้งผู้สามเดือนมาไปเมื่อวานนั้นสามเดือนใช่ ไปเดินตู้ดงยึดท่านผูน้ผมยังบันน้มีโอกาสมากกับนมาสการอาจารย์นี่หกกระม้าหน,น่นนอยดิเนาะเพราะดีไปเอาวาลามีค่ะคเลยก็มาปล่อยเลขให้ทีของตะวันที่ิด่ปจริงสินเหรอไปสานเนาะข้าวโพงครับเอาครับสรุปตัวเลขเออเราพูนว่าอาจารย์มันใจตัวไรเราหนึ่งห้าแปดครับเจ็ดหกสามเนี่อาจารย์เออท่นมันใจแต่หนึ่งห้าแปดครับขึ้นมากเหรอขึ้น <c oughs> มากพิเศษมากพิเศษเลยขึ้นหนึ่งห้าแปด มักพิเศษขึ้นหนังหาแปดหน้าจับแต่ว่าอยู่ในนี่แหละอยู่ในนี่แหละอยู่ในนี่แหละจี้อยู่ในหนังหาแปดนี่บัครับอาจารย์อยู่ในนี่แหละครับเอาว่วงกลมตะเคียนใต้เอาวงกลมพนลันบดีตะเคียนใต้เอาอาจารย์มักหนังหาแปดได้ว่าหาซอนนี่ก็ผู้ใดมักบนก็ใส่บนผู้ใดมักล่างก็ใส่ล่างเนาะอาจารย์เนาะ